สอนธรรมะแสดงธรรมะได้อย่างนั้น จะเห็นได้ว่าตามประวัติศาสตร์ในสมัย โลเป็นกษัตริย์ผู้
ไม่กระดูก
มีความดิ้นรน ในการที่จะรบทัพจับศึก
เนี่ยแสดงว่าเสีย
ไม่มีความขยันอดทน เมื่อพูดอย่างนี้ก็รู้ทันทีว่า
ลูกคอยขึ้นไปทางเทิงแล้ว
ต้องมีความขยันก็คือมีวิริยะมีความอดทนก็คือขันติ แต่วิริยะและขันติสองประการนี้ไม่ได้ใช้ในการ ชีวิตของคนที่ยังครองเรือนอยู่ก็ต้องใช้วิริยะตามแบบของผู้ครองเรือนที่จะต้อง ทำการทำงาน และต้องจะอย่างไรก็ตามก็พูดรวมๆได้ว่า เมื่อเป็นชาวนาแล้วต้องนึกอยู่เสมอว่าความขยันหมั่นเพียรนั่นแหละจะเป็นทาง
ฮะ
เป็นสหายของทานโดยใช้สอยอย่างไรก็ให้ไปอย่างนั้น หรือว่าจะเป็นสามีทานหรือเป็นทานบดี ในการที่จะวางทานในพระสงฆ์ ไม่ได้เลือก ว่าจะเป็นพระสงฆ์ ที่เพื่อต้องการที่จะได้รับพลานิสงส์